เป็นน้ำตาที่แสดงออกถึงความรักนะคะ ที่เรามีต่อท่าน เรามาอยู่ที่นี่แต่ละคนแต่ละท่านต่างก็ได้ชีวิตใหม่ เมื่อสักครู่นี้ที่อำนวยการโรงพยาบาลได้มากราบขอขมาพ่อครูนะคะ ท่านก็บอกว่าตั้งแต่ได้มาคบคุ้นมารู้จักและเริ่มรักษาพ่อครูนั้น ได้ประโยชน์แก่ชีวิตทั้งท่านและก็ทีมงานคณะแพทย์คณะพยาบาลอย่างมากเหลือเกินในการที่ได้ฟังธรรมะจากท่านแล้วนำมาพัฒนาในการทำงานดูแลรักษาผู้ป่วย ท่านบอกว่าคณะที่มาในวันนี้
อ๋อ เดี๋ยวอย่าป่วย
เป็นตัวแทนของชาว
ให้นิดหน่อยปอ
กว่า 4,000 ชีวิตเลยทีเดียว
4 5 7 8 นี่รถพ่อครู
อีกสักครู่นะคะ ขบวนเคลื่อนสรีระสังขารของพ่อครู